สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูในห้องเรียนครูรุ้ง กับบอร์ดเกมประสมคำค่ะ บอร์ดเกมนี้นะคะสำหรับผู้เล่นแบบเริ่มต้นค่ะ เป็นเกมที่ไม่ยากมากเกินไป ผู้เล่น สองถึงสี่ คนในเวลา ยี่สิบถึงสี่สิบห้า นาที เหมาะกับผู้เล่นอายุ แปด ปีขึ้นไปค่ะ อุปกรณ์ในการเล่นนะคะ ได้แก่กระดานกลาง ฝาพยัญชนะและสระค่ะ กระดานผู้เล่น ลูกเต๋า และบัตรคำศัพท์ค่ะ การเตรียมเกม เราจะหยิบฝาพยัญชนะและสระแบบสุ่ม วางลงบนกระดานกลางจำนวน แปดสิบ ฝาค่ะ เมื่อเราวางฝาพยัญชนะและสระครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะแจกกระดานให้กับผู้เล่นค่ะ โดยวันนี้จะมีผู้เล่นสองคน เป็นสีแดงกับสีเขียวนะคะ ลำดับแรกเราจะทอยลูกเต๋าเพื่อกำหนดผู้เล่นคนแรกค่ะ สีแดงทอยก่อนนะคะ สีแดงได้หนึ่งค่ะ สีเขียวค่ะ สีเขียวทอยได้สี่ค่ะ สีเขียวเป็นผู้เล่นคนแรก และสีแดงเป็นผู้เล่นคนที่สองค่ะ ต่อมานะคะ เราจะเปิดบัตรคำศัพท์ การเปิดบัตรคำศัพท์ค่ะ เราจะดูจากจำนวนผู้เล่นคูณด้วยสามค่ะ สมมติว่าเราเล่นกันสองคน เราก็จะเปิดบัตรคำศัพท์หกใบค่ะ บัตรคำศัพท์นะคะ ก็จะเป็นเหมือนเงื่อนไขที่ทุกคนจะต้องประสมคำให้ได้ค่ะ ปกติแล้วบัตรคำศัพท์เนี่ย เราก็จะวางไว้นอกกระดานได้นะคะ แต่ในกรณีที่พื้นที่ไม่พอ เราก็วางไว้ในกระดานก่อนได้ค่ะ ดังนั้นคำศัพท์เงื่อนไขที่เปิดได้ทั้งหกคำนะคะ ก็จะมีคำว่า ผีมา อารี ทะเล ตัวโต ตาไอ แล้วก็มะไฟค่ะ วิธีการเล่นนะคะ ผู้เล่นคนแรกก็จะเริ่มหยิบฝาพยัญชนะหรือสระเนี่ยค่ะ มาวางไว้บนกระดานของผู้เล่น ต่อมาก็จะเป็นผู้เล่นคนที่สอง ก็ผลัดกันหยิบไปเรื่อยๆค่ะ ผู้เล่นคนแรกนะคะ สีเขียว หยิบตัวแรก แล้วก็ดูจากบัตรคำศัพท์ที่เป็นเงื่อนไขที่เราวางไว้นะคะ ว่ามีตัวอักษรอะไรเป็นส่วนมาก มีตอเต่า สีเขียวเลือกหยิบตอเต่าค่ะ ต่อมาเป็นผู้เล่นสีแดงค่ะ สีแดง ผู้เล่นสีแดงหยิบสระอานะคะ สลับมาเป็นผู้เล่นสีเขียวค่ะ ผู้เล่นสีแดงค่ะ ในการเล่นเกมนะคะ เราจะเล่นวนไปจนมีผู้เล่นที่สามารถรวบรวมฝาได้ตรงกับบัตรคำศัพท์ ก็ให้เก็บบัตรคำศัพท์ไว้คู่กับฝาที่เราผสมได้นะคะ ในกรณีนี้นะคะ ผู้เล่นสีเขียวผสมได้บัตรคำศัพท์ที่เป็นคำว่าตัวโต เมื่อได้แล้วก็จะหยิบมานะคะ ในตานั้น ในกรณีที่ผู้เล่นไม่มีฝาที่ต้องการหยิบในกระดานกลางนะคะ เราจะใช้วิธีการสุ่มหยิบจากกองกลางหนึ่งฝาค่ะ ไว้ที่ตัวเองเลย สุ่ม สุ่มหยิบจากกองกลางนะคะ หนึ่งฝา ได้ต่อเต่าพอดีเลย ตาไอนะคะ และสุ่มหยิบห้าฝาวางไว้บนกระดานกลางค่ะ เมื่อสีแดงผสมได้ตาไอ ก็สามารถหยิบบัตรคำศัพท์มาได้เลยค่ะ และก็เล่นวนไปนะคะ จนกว่าจะมีผู้เล่นที่ได้บัตรคำศัพท์ครบสามใบ ก็จะเป็นผู้ชนะทันทีค่ะ ตัวอย่างการจบเกมนะคะ ตาของสีเขียวค่ะ สีเขียวหยิบ for fun สีเขียวก็จะได้คำว่ามะไฟ ดังนั้นสีเขียวจะได้บัตรคำครบทั้งสามใบ ก็คือคำว่าตัวโต ทะเล และมะไฟ ทั้งสามคำถูกต้องนะคะ สีเขียวก็จะเป็นผู้ชนะทันที จบเกมค่ะ ส่วนสีแดงได้แค่ตาไอกับผีมานะคะ จบแล้วค่ะสำหรับบอร์ดเกมประสมคำในรูปแบบของผู้เล่นเริ่มต้นนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในห้องเรียนครูรุ้ง วันนี้บ๊ายบายค่ะ